ในสัปดาห์นี้นะคะก็เป็น EP 3 แล้วนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุอันตรายจากการทำ lab เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้พูดกันไปนะคะถึงเรื่องของอันตรายนะคะที่อาจจะเกิดจากการทำ lab ในห้อง lab นะคะในห้องปฏิบัติการของเราเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะซึ่งหลักๆแล้วก็เกิดจากพฤติกรรมของผู้ปฏิบัติงานนี่เองแหละนะคะ ค่ะใน part แรกนะคะเรามารู้จักกับเรื่องของเมื่อห้อง lab ไม่ปลอดภัยกันก่อน เมื่อห้อง lab ของเรานะคะที่เราจะต้องใช้ในการเรียนหรือการปฏิบัติงานเนี่ยไม่ปลอดภัย แล้วจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ปลอดภัยนะคะดังนั้นเนี่ยความปลอดภัยนะคะในห้องปฏิบัติการเนี่ยจึงเกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะและก็ความรับผิดชอบ จะต้องเป็นส่วนสำคัญอันดับต้นๆนะคะซึ่งหมายความว่าต้องมีการบูรณาการถึงการตระหนัก ทางด้านความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ ดังนั้นเราเห็นเลยนะคะก่อนที่เราจะสนุกกับ lab ในห้องปฏิบัติการได้เราต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ เพราะว่าเมื่อห้องปฏิบัติการไม่ปลอดภัยเกิดอะไรขึ้นได้จากภาพนะคะเราก็จะเห็นเลย บาดแผลนะคะเกิดการบาดเจ็บได้รับบาดแผลของมีคมบาดนะคะหรือของหล่นทับหรือเราสะดุดหรือเราหกล้มนะคะแขนขาหักนะคะหรือถ้าอาการหนักมากกว่านั้นนะคะอาจจะถึงขั้นชักเป็นลมหมดสติหรือเสียชีวิตได้เลยนะคะ ดังนั้นค่ะการทำงานในห้อง lab แม้ว่าเป็นสถานที่ไม่ปลอดภัยอาจจะเป็นอันตรายจากไฟไหม้สารเคมีขั้นตอนที่เสี่ยงภัยแต่ถ้าเราทำงานด้วยความระมัดระวังเราก็สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงหรือว่าลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุต่างๆเหล่านั้นได้นะคะ ซึ่งก็อย่างที่พูดไปนะคะครั้งที่แล้วก็ได้พูดไปว่าไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุในห้องปฏิบัติการนั่นเองค่ะ คราวนี้เราก็จะได้ยินคำว่าอันตรายได้ยินว่าความเสี่ยงและสองคำนี้นะคะแตกต่างกันอย่างไร อันตรายนะคะหรือฮาซาร์ดเนี่ยคือสิ่งที่สามารถก่อให้เกิดการบาดเจ็บได้ นะคะ ก่อให้เกิดการบาดเจ็บนะคะอาจจะเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆนะคะโดนบาดนะคะโดนบาดลึกนะคะถ้าบาดลึกถึงเส้นประสาทอันนี้ก็จะหนักนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ การได้รับ การกระทบกระแทกจากสิ่งของที่มีน้ำหนักเยอะ นะคะอาจจะมีขั้น ขาพลิกขาแพงขาหักนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของสารนะคะรังสีนิวเคลียร์ของเสียที่เป็นพิษสารเคมีที่เป็นพิษรุนแรงรวมไปถึงการระเบิดการไฟไหม้นะคะสารเคมีที่รั่วไหลอันนี้เนี่ยก็เป็นอันตรายที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายต่อร่างกายนะคะมีทั้งแบบเฉียบพลันนะคะหรือว่าแบบสะสมแบบเรื้อรัง ส่วนความเสี่ยงชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นความเสี่ยงหรือ risk นะคะก็คือความไม่แน่นอนในอนาคตก็คือยังคาดการณ์ไม่ได้นะคะว่าจะเกิดขึ้นไหมอาจจะบาดเจ็บหรือไม่บาดเจ็บก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะก่อให้เกิดการบาดเจ็บ และอาการบาดเจ็บนั้นจะร้ายแรงเพียงใดหรือเกิดขึ้นแล้วรุนแรงระดับใดก็คือยังคาดการณ์ไม่ได้นะคะ ดังนั้นนะคะถ้าให้เลือกระหว่าง อันตรายกับความเสี่ยงนะคะ step ที่ควรจะเจอเนี่ยก็ควรจะเป็นความเสี่ยงไปก่อนและถ้าเราสามารถสกัดกั้นความเสี่ยงได้อันตรายก็จะไม่เกิดเช่นเดียวกันค่ะ